เฮ้ย Super Hero Audio ก็สวัสดีครับกับ channel ของ Super Hero Audio นะวันนี้มีงาน แกะกล่องประกอบกันอีกแล้วฮะเป็น มาดูกัน นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับออกกำลังกายนะฮะหรือว่าสำหรับยิมต่างๆนะฮะ ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะอ้วนนิดนึงก็เลย ต้องหาอะไรมาเล่นหน่อยฮะก็เป็นชุด กระสอบทรายนะครับแบบตั้งนั่นเอง เนี่ยมาดูเดี๋ยว แกะไปเรื่อยๆแล้วกันครับเป็นแบบ รวดเร็วนิดนึงจะได้ไม่ต้องรอนานว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะนี่ผมก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ก็คือถ่ายไปนั่นแหละแล้วก็เข้ามาดูทีหลัง เป็นฐานนะฮะตัวนี้เป็นฐานรอง ก็ยังไม่รู้มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มอีก ตัดต่อไปตรงนี้ยาวๆนี้น่าจะเป็นบานาน่าโบ๊ท ไม่ใช่ เป็น นั่นแหละ ที่ชกนั่นแหละ มันจะเป็นบานาน่าโบ๊ทไปได้ยังไงครับ ถ้าแกะมานี่เป็นขีปนาวุธนี่ <laughs> คงจะงงพิลึก ฮะมันก็ยาวๆแบบนี้ ไปเรื่อยๆ ผมก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะฮะอุปกรณ์ผมยังไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน เขาก็แพ็คมาค่อนข้างจะหนาแน่นเลยทีเดียว มีชุด เหมือนกับสนับเข่า แล้วก็ ที่ ใส่มือนะฮะเหมือนแบบเอาไว้ชกแบบนั้นแล้วก็เป็นฐาน ผ่าก่อน ผ่ากลางเลย หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะ ดูว่าจะมีอุปกรณ์อะไรที่เราต้องประกอบกันบ้างนะฮะ เข้าไป นี่ ปึ๊บ เรียบร้อยนี่คู่มือใช่ปะ ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าเป็นคู่มือนะฮะมา ตัวอุปกรณ์ที่เราต้องประกอบนะฮะ เริ่มจากด้านล่างก่อนก็แล้วกันตัวนี้เราจะยึดมันไว้ที่ไหนนะมันเป็นเหมือนกับที่ดูดกระจกอะนะ ประมาณนั้นนะฮะเป็นแบบสุญญากาศ แล้วก็จะดูดพื้นดูดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ยากฮะมันเป็นเกลียวก็ใส่เข้าไปได้เลย หมุนใส่เข้าไปได้เลยนะฮะก็คือ ตัวล่างเขาเป็นตัวเมียอยู่แล้วข้างบนเป็นน็อตตัวผู้นะฮะเป็นเกลียวเราก็หมุนใส่เข้าไปง่ายๆแบบนี้เลย นี่ฮะหมุนไปเรื่อยๆ จนเต็มนะฮะก็หลายจุดอยู่เหมือนกัน ก็เขาให้มา พอดีแหละไม่มีแถมอะไรมาจะแถมเพื่ออะไร ก็หมุนใส่ไปจนเต็มนะฮะ ประกอบถือว่าไม่ยากนะ ง่ายๆคุณแม่บ้านอยากได้ เอาไว้เตะต่อยเล่นก็เผื่อโกรธคุณสามีก็ ประกอบเองได้เลยไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายครับอ้าวขันเสร็จเรียบร้อยนี่ดูดโอ้โหดูดเลยดูดเลยดูดแน่นเลย <laughs> ดึงไม่ออกฮะดึงไม่ออกแต่ผมก็กะว่าจะตั้งไว้ตรงนี้แหละ ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวไว้ใช้งานตัวนี้มันมี ข้างล่างรูก็คือต้องใส่น้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไปนะฮะหรือว่า จะใส่ทรายก็ได้นะครับเพราะน้ำหนักก็จะต่างกันไป ในปริมาตรของมันนะฮะผมว่าถ้า ดูดติดกระเบื้องพื้นแบบนี้ก็ใส่น้ำก็น่าจะพอผมก็จะใส่น้ำประมาณสัก เอาแบบพอดีให้มันแบบ ไม่หนักแน่นมากเกินไปจะได้ไม่เปลืองน้ำด้วย <laughs> ประหยัดน้ำซะงั้น ก็เติมน้ำเข้าไปนะฮะ ปึ๊บ รอให้น้ำมัน ได้ระดับนิดนึง เดี๋ยวก็ลองโยกดูนะฮะมันก็จะแน่นไปเรื่อยๆเพราะมันหนักมันหนักมันหนักมันก็จะแน่นไปเรื่อย นี่ต้องบอกว่า หาจุดวางก่อนให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ค่อยมาเติมน้ำนะฮะไม่งั้นยกไม่ขึ้น เพราะว่าตัวดูดมันก็อย่างผมมันดูดกระเบื้องนะฮะกระเบื้องที่บ้าน ดูดก็แน่นเลยแน่นเปี้ยเลยฮะดึงไม่ออกเลย แน่น แน่นแบบบอกว่ายกไม่ขึ้นประมาณนั้นนะฮะ ถือว่าฐานเขาก็ ทำได้ดีเลยฮะ เดี๋ยวลองเขย่าไปเรื่อยๆนี่ก็คือเติมประมาณพักหนึ่งแหละไม่ได้ใส่เปิดน้ำแรงมากแต่มันจะแน่นขึ้นไปเรื่อยๆครับมันก็จะหนักหนัก หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะพอละ เกือบเต็มนะไม่ถึงขั้นเต็มแล้วก็จะมีอุดยางเข้ามาให้ฮะจุกเป็นจุก อุดเข้าไปเรียบร้อย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นฐานของเขานะฮะฐานที่สำหรับเอาไว้ใส่ตัว นวมนั่นเองฮะนวมในการชกเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนิดนึงนะฮะเพราะว่าตัวฐานเนี่ยมันจะมีรูน็อต ที่มันเป็นเดี๋ยว2รูมีบ้าง2รูบ้างรูนึงบ้างอะไรเงี้ยต้องใส่ให้มันค่อนข้างที่จะตรงหน่อยนะฮะมันจะได้ถูกต้อง จะได้แน่นหนาตามที่ เราจะใช้งานน็อตก็มีมาให้นี่แหละแล้วก็มีแถมประแจมาให้ด้วยตัวเล็กนิดนึง ก็ ในตอนแรกก็ไม่ต้องไปขันแน่นอะไรครับก็คือขันให้แบบพอตึงมือนิดนึงจะได้พอขยับได้เผื่อน็อต มันมีหลายตัวมันจะได้ ใส่ได้ครบทุกตัวก่อนนะฮะไม่ต้องใส่น็อตตัวแรกแล้วขันแน่นเลยนะฮะก็เนี่ยขันรอบๆไปประมาณนี้มันก็เป็นเทคนิคอย่างนึงในการใส่น็อตนั่นเองนะฮะตามปกติ ใส่น็อตเข้าไปอันนี้ใส่น็อตเข้าไปแล้วก็ลองโยกเยกโยกเยกดูแล้วก็ขันได้เลยถ้าบอกว่า ทุกตัวลง เกลียวดีเรียบร้อยแล้วก็ขันจาก ด้านหนึ่งไปฝั่งตรงข้ามด้านหนึ่งไปฝั่งตรงข้ามประมาณนะมันเป็นเทคนิคในการขันน็อตธรรมดานะครับแบบ สไตล์วิศวกรรมนั่นเอง ขันตรงนี้ไปขันตรงข้ามขันตรงนี้ไปขันตรงข้ามนะนี่ตัดนิดนึง ก็ได้ประมาณนี้นะฮะสำหรับฐาน ที่ใส่น็อตแล้วเรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้แน่นปึกเลยฮะขยับไม่ได้เลยตอนนี้เรียกว่ายกไม่ขึ้น จากนั้นก็ ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้มันเป็นตัวสวมลงไปนั่นเองฮะก็คือเสียบลงไปเลยเพราะมันมีเบ้ารับกันอยู่แล้ว แบบนี้แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่านานไป ไอตัวพลาสติกนี้มันจะแข็งแรงได้นานมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าพลาสติกเสื่อมสภาพก็คงจะแตกไปอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าตอนนั้นคงผอมแล้วมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจจะได้เตะทุกวันหรือเปล่า ก็จะได้ออกกำลังกายแบบสไตล์แบบ Boxing นะครับมวยไทยนิดหนึ่งแม่ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยว มาลองซ้อมกันดูนิดหนึ่งผมก็ไม่ใช่นักมวยไม่ใช่อะไรนะฮะแต่ว่า เอาไว้ออกกำลังกายประมาณนั้นมันต้องมีแบบอุปกรณ์นิดนึงมันจะทำให้เราแบบอยากจะเล่นอะไรประมาณนั้น เมื่อก่อนผมก็จะปั่นจักรยานชูดบาส ต่อยมวยอะไรเงี้ยมีนวมเล็กๆต่อยมวยมันก็ลดได้เร็วขึ้นนะฮะโดยที่แบบไม่ได้ คุมน้ำหนักอะไร แบบนี้เลย หน้าตาก็ สูงๆแบบนี้ สำหรับผมสูง179ฮะ ก็เดี๋ยวดูว่า มันพอดีขนาดไหน ไอ้เรื่องปรับระดับผมไม่แน่ใจนะว่ามันปรับระดับยังไงแต่ว่าผมเสียบแบบนี้ผมว่าโอเคแล้วมันพอดี ใช้ได้กันทุกคนนะฮะ ความสูงไงก็เข้าอยู่แล้วเพราะตัวมันยาวตั้งแต่เล็กๆก็จะเตี้ยกว่าผมนิดหน่อยนิดนึงเตี้ยผมนิดหน่อย นี่เตะโชว์นะ เตะโชว์ลูกฮะลูกไม่สนใจ <laughs> เตะโชว์ชกโชว์ประมาณนี้นี่หุ่นแบบกำลังอ้วนเลยฮะ <laughs> กำลังได้ที่ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่อยากออกกำลังกายนะฮะหาอุปกรณ์มาประกอบไม่ยากเลยฮะก็ลองใช้ คลิปนี้ดูนะฮะเป็นตัวอย่างไปได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เฮ้ย Super Hero Audio